ตอนนี้ก็มาเติมน้ำมันครับเดี๋ยวจะไปรวมพลครับผม ทีมงานโทรหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวจะ ไป รวมกับจารชู นะครับ ที่หนองไม้งาม แวะมาเติมน้ำมัน นึกว่าเท่าแก่มาถึงแล้วครับพอดีผม เพิ่งออกจากบ้านมา ก็น้ำมันคนละพันคนละพันนะครับ แวะเติมน้ำมันครับผมเพื่อจะไปรวมตัวกับทีมงานครับ มาแล้วเท่าแก่มาแล้ว มันบิดสุดไม่ได้เดี๋ยวผมปิดเอง <laughs> ต้องรู้ใจ อันนี้ต้องรู้ใจครับดูเล็กสจวตทำไว้ให้นี่ นั่งเฝ้าดีๆนะห้ามให้ฝาหาย เดี๋ยวเอาแกลลอนนะครับไปใส่รถ เท่าแก่ก่อน เสีย ไอ้รถไถพ่อนเติมเนี่ย สายถึงบ่ เดี๋ยวใส่รถไถด้วยสายถึงอยู่เนาะเดี๋ยวขยับรถไปข้างหน้านิดนึงครับ อันนี้ก็จะเอาใส่รถไถด้วยครับ500โอ้ยอยู่สูงอยู่สูง เอาอินดี้ครับขนรถไถ อยู่บนรถตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ โอ้ดินอามเต็มกากบาทเลย อาเมงเอาดินไปเทเขาด้วยบ่
แก ไปบ้านเลยเถอะ
<laughs>
เอาไว้ถนนว่า แล้วไปจอดรอข้างนอกด้วย
เออ ร้อย ตึ๊บ เรียบร้อยครับผมตอนนี้ก็ เติมน้ำมันเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็จะเดินทาง ต่อกันเลยครับ ไปที่หนองไม้งามครับ ไปกันเลยครับพี่น้อง น้ำมัน1,000ได้แค่ครึ่งถัง ที่จริงอ่ะมันไม่น่าจะถึงครึ่งถังด้วยซ้ำเพราะว่ามันมีน้ำมันเก่าอยู่ด้วยเนาะ โอ้ นี่น่าจะในรอบ1 ปีนะครับที่ผม ผ่านธกส.ไม่ได้มานานแล้วครับเส้นนี้ นี่ขวามือครับทางเข้าบ่อ13 ไร่ไอ้แปลง13 ไร่ <coughs> หลังจากถมเสร็จเขาก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ผ่านปั๊มปตท.อันนี้เนินมรณะ เนินนี่อันตรายเกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก ร้านบีมสติ๊กเกอร์ เสียบอยไปแล้วครับไม่รอเลยเสียบอย เราก็จะผ่านตลาดนิคมนะครับ ผ่านสนามกีฬานี่ แล้วก็เลี้ยวขวาไปทางบ้านช่างเอี่ยวนะครับไปหนองไม้งามแต่ผมไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน เดี๋ยวพอไปใกล้ๆถึงหนองไม้งามผมต้องให้เจ้าอามวิ่งนำหน้า นะครับเพราะว่าผมไม่รู้ ตรงที่ เขาทำงานกัน สามแยกวัดใจ ไม่มีไฟแดงครับ แยกใหญ่แต่ไม่มีไฟแดงนะตรงนี้ อุบัติเหตุบ่อยครับตรงนี้ เขาเรียกว่าสามแยกนิคม สายพานแอร์ผมลองเยียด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 เลย อันนี้ทางเข้าไปบ้านหัวหน้าโจย โคกละเหย ตรงไปก็ไปบ้านช่างเอี่ยวนะครับ ตอนนี้ก็ตั้งแต่มี10 ล้อนี่ หายหน้าหายตาไปเลยช่างเอี่ยว ไม่มีเวลาพบปะทีมงานเลยนะครับ เนื่องจากว่า รถล่องเนาะ10 ล้อนี่ต้องวิ่งตลอด แล้วยังช่างเอี่ยวยังไม่ปล่อย ให้ลูกน้องขับนะครับช่างเอี่ยวยังขึ้นเองอยู่